ชน
16 ทีมเข้ารอบนะครับมารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการด้วยนะครับ
น้ำเงิน
เพื่อที่ทำการแข่งขันในรอบ 16 ทีมต่อไปนะครับ ทีมที่ได้ที่ 1 ที่ 2 ในแต่ละสายนะครับ ขอให้มารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการด้วยนะครับ ในแข่งในรอบ 16 ทีมต่อไป
ครับ
ในรอบ 16 ทีม
ทั้งสองทีมเข้ารอบนะครับมาด้วยคะแนนเป็นที่2ในสาย นะฮะช้างช้างเป็นที่2ในสาย G รองจาก
สุดท้ายนะครับ
ลูกเจ้าแม่จามเทวี
ช่าง 5
ในขณะที่ ทีมสีชนทีซีเข้ารอบมาด้วยคะแนนเป็นที่2ในสาย D รองจากออริจินไนนะครับ
จับคะแนนทั้งสองทีมนะครับ ถ้าไม่มารายงานตัวนะครับนอยศรีตุลาและอาร์มนะครับ
เริ่มการแข่งขันนะครับเวลามาตรฐานอยู่ที่ 18 วินาทีนะครับสำหรับวางกระถางธูป3กระถางเป็นกระถางของสีตัวเอง2กระถางแล้วก็ของฝ่ายตรงข้าม1กระถางนะครับธูปแต่ละดอกมีคะแนนเป็น2คะแนนนะครับ9ดอก9 2 18 แต้ม นะฮะใช้เวลาเท่าไหร่เอ่ยแดงแดงนั้นเป็นของ ช้างช้างนะครับตอนนี้ช้างช้างทำเวลาไปได้25 วินาทีนะครับกับ 18 คะแนนกระถางธูป3ใบ นำสีชนอยู่ นะฮะ
ในเชิญคุณตาขอไปนะครับ
หุ่นยนต์อัตโนมัติช้างช้างออกมาแล้วนะครับ
ทีม นะครับ ในสายนี้ทีมอาร์ม
นี่ ใช้
ได้
เซ็นเซอร์ไฟเบอร์ออปติกของเคียนเป็นแถวเลยนะครับสำหรับช้างช้าง
สินสมุทรได้ 3 แต้มนะครับเพราะฉะนั้นทีม
ช้างช้าง จากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์นะครับเทคนิคสุรินทร์
ก็
หุ่นยนต์เข้าแข่งขันระดับชาติ2ทีมมีพายทองกับช้างช้าง
ก็ได้นะแต่ไม่ต้องเก็บแต้ม
ตกรอบ ไป1ทีมนะครับพายทองเข้ารอบ 16 ทีมช้างช้าง
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าทาง
1 ทีม
เป็นที่หนึ่งในสายนะครับ
ขอรีทายหุ่นยนต์ครับในมือขอรีทาย
สินสมุทรนะครับ
ยกไปเลยลูก
ขออนุญาตพัก15 นาทีเพื่อแข่งเตรียมแข่งขันในรอบ 16 ทีม
ว่าไงนะครับสีชน
อีกประมาณ 15 นาทีขอให้แต่ละทีมทั้ง 16 ทีมที่เข้ารอบในรอบ
ทีซีจากวิทยาลัยเทคนิคสีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
16 ทีมมารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการตรงนี้นะครับผม
ครับสีชนเข้ารอบมาด้วยคะแนนเป็นที่2ในสายเช่นเดียวกับช้างช้างนะครับ ก็ถือว่ารอบแรกยังมีแพ้มีชนะ ดู หุ่นยนต์สีชนนะครับ ตอนนี้ถ้าดูในสนามคะแนนจะเสมอกันอยู่ที่30-30ดูว่าทีมใดทำได้ก่อนนะครับเวลาผ่านไปเหลือนาทีครึ่ง สีชนทำคะแนนที่จุดเตรียมการได้อีกหนึ่งชิ้นงานนะครับเป็นกลีบกระทง ช้าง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 มาทีเดียวทั้งกลีบกระทงทั้งดอกไม้ จะได้ทั้ง20คะแนนเอาละครับได้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพเกมพลิกกลับมาเป็นของช้างช้างเพราะมีวัตถุนะครับ ถึง2ชิ้นที่จุด เตรียมการข้างศาลาตอนนี้ช้างช้างหุ่นยนต์อัตโนมัติ ขึ้นมาบนศาลานะครับ กำลัง หยิบ ดอกไม้ชิ้นที่1ชิ้นที่2เป็นกลีบกระทง นะครับดูการ ประกอบกระทงของช้างช้าง นะฮะ ต้อง ประกอบกลีบกระทงชิ้นที่1ให้ได้แต้มก่อนนะครับ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โห
เป็นเหมือนเดิม
ครับ ช้างช้าง เวลาหมดเวลานะครับ นี่ช้างช้างก็ยังคงเป็นช้างช้างอยู่จากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ ฟังการประกาศผลเป็นทางการนะครับคู่ที่8